พระองค์บอกว่า ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไร พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบ หรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาใดเวลานั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ถ้าเขาทำในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ในเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน อยากจะออกรถใหม่ ขอเลิกหน่อยตั้งใจเลยว่า เราจะประพฤติกุศลกรรมบทสิบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด จะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น จะไม่มีความพยาบาทจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด โยมตั้งจิตสิบประการนี้แล้วเป็นกุศลกรรมบทสิบ ชื่อว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต โยมทำทุกอย่างไปได้เลยอยากจะขึ้นบ้านใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ จะแต่งงานทำการงานมงคลใดๆในโลกนี้สำเร็จหมด นะ นี่ศาสดาของเราตรัสไว้ ดังนั้นถ้าโยมเนี่ย ยังคิดจะพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งช่วยทำให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนด้วย นะ ถ้าอย่างนั้นอย่าประกาศว่าสอนด้วย นะ ถ้าอย่างนั้นอย่าประกาศว่าพุทธังสรณังคัจฉามิโยมไปประกาศเลย เพราะการพูดของโยมกับการกระทำต้องตรงกัน โยมก็ไปบอกภูเขาสรณังคัจฉามิ ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สรณังคัจฉามิพระภูมิสรณังคัจฉามิศาลเจ้าที่สรณังคัจฉามิหมอดูสรณังคัจฉามิ อ่าโยมต้องเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรงนะใช่ไหมพูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้น ถ้าโยมเป็นคนตรงมีสัจจะ แล้วโยมจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะพอโยมพูดพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมจะเชื่อ และถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้าโยมเจริญแน่นอนอาตมารับประกัน นะเพราะพระพุทธเจ้ารู้จริง นะ พระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเล่น